คือว่า โจรไปปล้นทรัพย์ ญาติข้างบ้านแล้วก็ทำร้ายเขาตาย แล้วมันก็ไปฟังเทศน์ที่วัด ญาติไปเห็นเข้าเลยเอามีดฟันคอมัน ขาดใจตายทั้งที่มือประนมมืออยู่อย่างนี้เขาจะไปดีหรือเปล่าครับ
ถ้าบังเอิญใจเขายังเป็นกุศลนะ
ครับครับ
ก็ในเรื่องของพระ เลวใช่ไหม
ครับครับ
ทำลายพระศาสนา ถ้าบอกพระตายแล้วไปตกนรกแต่โจรขึ้นสวรรค์
อ๋อ
ในพระธรรมบทนะ
ครับครับ
คือโจรไปปล้นไปขโมยเข้ามาปล้นเข้ามาเจ้าของเขาติดตามมา
ครับ
ชาวบ้านเขาติดตามมาก็ไปเห็นพระอรหันต์เข้า ก็บอกว่าพระคุณเจ้าขอเป็นที่พึ่งผมด้วย พระบอกว่าสิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งไม่มีนอกจากศีล
ครับครับ
ให้ตั้งใจรักษาศีลแม้แต่ชีวิตจะตายก็ยอม
อ๋อ
ในที่สุดเขาทำตามนั้นชาวบ้านก็มาพันตายทั้งหมดทั้ง500 คนทุกคนเป็นเทวดาหมด
อ๋อ
คนนี้ก็สงสัยเวลาไปพันเขาไม่รู้ตัวใช่ไหม
ครับไม่รู้ตัวกำลังฟังเทศน์อยู่
อันนี้ไม่เป็นไรเนี่ยไปสวรรค์แน่
โอ้สาธุ
โจรไปสวรรค์นะ
ครับ
ระวังคนถามจะดันไปนรกนะ